สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ลบภาพพื้นหลังจากวัตถุหรือว่า ตัวบุคคลนะครับผม เวลาเราจะแต่งรูปเพื่อที่จะไปลงขายสินค้าในที่ต่างๆ เช่น Marketplace Facebook เช่น Shopee Lazada หรือว่า JD Center หรือที่อื่นอะไรเงี้ย เราสามารถ ตัดเหลือเอาแต่รูป สินค้านะครับ เป็นวัตถุนั่นนู่นนี่เงี้ย เราสามารถ ตัดพื้นหลังออก แล้วก็เอาตัวเนี้ยไป วัตถุเนี้ยไปใส่ กับภาพพื้นหลังอื่นๆได้ วันนี้ เป็นยังไงไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับผม เข้าไปหารูปก่อนละกันเนาะ ผมเอาเป็น Xbox ก็ได้ครับ Xbox โอเค เป็นเครื่องเล่นเกมนะครับผม Xbox โอเค แล้วก็เข้าไปค้นรูป นะครับ เราได้เครื่องนี้มาแล้ว Xbox 1 เครื่อง แล้วก็เซฟมานะครับ แต่ต้องรอให้ภาพมันชัดก่อนนะครับผมถึงจะกดเซฟได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเหล่านี้เราก็เซฟเลยบันทึกรูปเป็นนะครับ โอเค แล้วก็ เซฟไว้ อันดับที่ 2 คือเราเข้ามาที่ www.remove นะครับนี่ครับ removebg.com นะครับ หรือถ้าใครที่แบบว่า เข้า Google ก็ได้นะครับ Google แล้วเขียนว่า remove bg นะครับ remove bg remove.bg นะฮะ หน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เลย คลิกเข้าไปครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้ววิธีใช้ก็คือเราแค่กด Upload Image นะครับ นี่ครับ ก็กดตามมันเลย นะครับผม ไปที่ Desktop นะครับ แล้วก็ไปที่ Console Xbox Console นะครับ เป็นรูปภาพที่เราเลือกเอง นี่ รอสักพักนะครับผม เพราะว่ามันกำลังประมวลผลแล้วก็กำลังตัดพื้นหลังออกให้เรานะครับ นี่ uploading แล้วนะครับผม โอเค ถ้าเกิดภาพไฟล์ใหญ่ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับเห็นไหมครับ เราจะได้ Xbox ที่ไม่มีพื้นหลังขาวนะครับ มาแล้วนะครับ เราสามารถแก้ไขเป็น edit ไปใส่พื้นหลังตัวอื่นก็ได้นะครับ เนี่ยฮะถ้าเกิดอยากใส่พื้นหลัง ก็ได้ พื้นหลังแบบว่าน่ารักน่ารักหรือว่า พื้นหลังที่สวยๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถเลือกได้นะครับผม โอเคแล้วต่อไปเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลด Image นะครับก็จะได้มาแล้ว เปิดดูนะครับ นะเห็นไหมครับเราก็จะได้ Xbox ที่อยู่ถนน คนเดินนะครับผม โอเค นะครับผมถ้าสมมติเราไม่อยากได้พื้นหลังเราก็มาดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลยตัวบนนะครับ ตัวบนก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบขาวๆแต่ว่า ในรูปนี้อาจจะเห็นว่าเป็นพื้นหลังสีขาวแต่ว่าถ้าไปใส่ในโปรแกรม Photoshop หรือว่าใส่โปรแกรมแต่งรูป มันก็จะตัดพื้นขาวให้เลยนะครับผมเราก็สามารถเอา พื้นหลังต่างๆหรือว่า วัตถุต่างๆมาแต่งเพิ่มได้นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆมา บอกต่อกันแค่นี้นะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร รบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็กดไลค์ให้ทางเราด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ